สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซิ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดค่ะ กลับมาพบกันกับป้าโฉผู้นำซีรีส์ใหม่มาบอกกล่าวแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ ว่าแต่วันนี้จะเป็นซีรีส์เรื่องอะไรแนวไหนนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้มีชื่อว่า สามร้อยหกสิบห้า Repeat the Year แนวของซีรี่ส์คือระทึกขวัญ ลึกลับ แฟนตาซี อาชญากรรม และการข้ามเวลาค่ะ ฟังแค่แนวก็น่าดูสุดๆแล้วค่ะ รู้เลยว่าอัดแน่นไปด้วยความเข้มข้นแน่นอน ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีคนทั้งหมด สิบ คนที่ถูกลิขิตให้ได้รับโอกาสพิเศษ ซึ่งมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับ นั่นก็คือการย้อนเวลากลับไปหนึ่งปี เพื่อแก้ไขโชคชะตา แต่เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เมื่อจู่ๆพวกเขาต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลึกลับต่างๆ และยังต้องเผชิญกับโชคชะตาครั้งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับพวกเขาทั้ง สิบ คนอีกด้วย ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ใน สิบ คนนั้นมีพระเอกเป็นตำรวจในแผนกคดีฆาตกรรม และนางเอกนักเขียนเว็บตูนรวมอยู่ด้วย สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้ง สิบ คนจะสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงโชคชะตาตัวเองในหนึ่งปีก่อนได้หรือไม่ และจะสามารถเอาชนะโชคชะตาใหม่ที่คาดไม่ถึงได้ไหม น่าลุ้นมากค่ะ ไปให้กำลังใจพวกเขากันได้เลยนะคะ สำหรับนักแสดงนำของซีรี่ส์เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อีจุนฮยอก รับบทพระเอกของเรื่อง ตำรวจแผนกคดีฆาตกรรม เขาสามารถจำใบหน้าคนได้แม้เจอกันเพียงครั้งเดียว ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง City Hunter ในปี สองพันสิบเอ็ด ร่วมแสดงกับพระเอกแถวหน้าวงการบันเทิงเกาหลีอีมินโฮ และนางเอกที่แฟนๆซีรี่ส์อย่างเราอิจฉานาง เพราะประกบพระเอกแต่ละคนนั้นงานดีทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างพักมินยอง ในเรื่องนี้เขารับบทนำของเรื่องเป็นอัยการค่ะ เรื่อง Naked Fireman ในปี สองพันสิบเจ็ด แค่ชื่อซีรี่ส์ก็แซ่บแล้วค่ะ เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกชองอินซอง มินิซีรี่ส์ที่สั้นมากมีแค่สี่ตอนจบ แต่อัดแน่นไปด้วยความเข้มข้น ดราม่าจัดเต็ม คุณภาพ แถมในเรื่องนี้เขายังได้อวดหุ่นอันแสน perfect ให้เราแฟนๆได้เห็นกันอีกด้วยค่ะ เรื่อง A Poem a Day ในปี สองพันสิบแปด ซีรี่ส์การแพทย์เกี่ยวกับการกายภาพบำบัดที่ feel good สุดๆ ป้ารักเรื่องนี้มากค่ะ เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกสาว อี ยู บี และพระรองหนุ่มหน้าใสชังดงยุน นอกจากเราจะได้เห็นการทำงานของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการกายภาพแล้ว เรายังได้ฟังบทกลอนเพราะๆของเกาหลีอีกด้วยค่ะ เนื้อเรื่องดูง่าย เบาสบายไม่เครียด ใครชอบแนวนี้ควรดูนะคะ เรื่อง Are You Human Too ในปี สองพันสิบแปด เขารับบทเป็นพระรองของเรื่อง คอยช่วยเหลือพระเอก แสดงร่วมกับพระเอกหนุ่มซอคังจุน และนางเอกสาวกงซึงยอนค่ะ และเรื่อง Designated Survivor sixty Days รักษาการประธานาธิบดี หกสิบ วัน ซีรี่ส์รีเมคมาจากฝั่งอเมริกาที่เข้มข้นไปด้วยเรื่องราวของการเมือง เขารับบทเป็นตัวร้ายของเรื่องค่ะ เรื่องนี้สนุกแบบเครียดๆนะคะ ดูไปแล้วเอาใจช่วยพ่อประธานาธิบดีเป็นอย่างมากค่ะ คนที่สองนะคะ นัมจีฮยอน รับบทนางเอกของเรื่อง นักเขียนเว็บตูนที่มีนามแฝงว่า Hidden Killer ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรี่ส์เรื่อง Shopping King Louis ในปี สองพันสิบหก รับบทนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกนักร้องเสียงดีซออินกุก กับพระเอกรุ่นใหญ่ยุนซางฮยอนค่ะ และเรื่อง one hundred Days My Prince ในปี สองพันสิบแปด รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกไอดอลแห่งวง เอ็กโซ โทกยองซู หรือ ดีโอ นั่นเองค่ะ ซีรี่ส์ย้อนยุคเกี่ยวกับองค์รัชทายาทความจำเสื่อมชั่วคราว กับหญิงสาวโสดที่มีอายุมากที่สุดในโชซอน เรื่องนี้น่ารักฟินและโด่งดังสุดๆอีกหนึ่งเรื่องของปีนั้นเลยค่ะ คนที่สามนะคะ คิมจีซู รับบทนักจิตวิทยาสาวที่เป็นคนให้กุญแจสำคัญกับคนสิบคนในการย้อนเวลาได้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรี่ส์เรื่อง Where Stars Land ในปี สองพันสิบแปด รับบทหัวหน้าของนางเอก แสดงร่วมกับพระเอกหนุ่มหน้าใหม่อีจีฮุน นางเอกสาวแชซูบิน และพระเอกรุ่นใหญ่อีดงกอนค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายของประเทศญี่ปุ่นเรื่อง Repeat ผู้ประพันธ์คือคุรุมิ อินุอิ และยังเป็นผู้เขียนบทซีรี่ส์อีกด้วยค่ะ พล็อตของเรื่องนี้สำหรับป้าคือดีงามมาก เป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆ น่าลุ้นระทึกไปกับตัวละครว่าพวกเขาจะต้องกลับไปเจอกับอะไรบ้าง ที่แตกต่างไปจากเดิม และยังมีเหตุการณ์ให้คนทั้งสิบคนช่วยกันแก้ปัญหาด้วยค่ะ ใครที่ชื่นชอบแนวนี้ไม่ควรพลาดนะคะ น่าดูจริงๆ ทุกคนจะต้องเคยคิดกับตัวเองว่า ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตได้ เราอยากที่จะไปแก้ไขหรือเลือกทางเดินไหนที่มันทำให้อนาคตแตกต่างจากปัจจุบันจริงไหมคะ ทั้งชีวิตเราจะต้องเจอทางเลือกหรือการแก้ไขปัญหาให้เราเลือกอยู่เสมอ อย่างน้อยก็สองตัวเลือก ถึงแม้หลายคนอาจจะคิดว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเลือกทางเดิมที่เคยเลือกมา แต่ก็มีอีกหลายคนที่อยากลองเปลี่ยนไปเลือกอีกทางหนึ่งเช่นกัน ถ้าได้โอกาสย้อนเวลากลับไป เป็นป้าก็จะลองเลือกทางเลือกอีกทางค่ะ อยากจะรู้ว่าในอนาคตมันจะแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหน เรามาร่วมลุ้นไปกับการย้อนเวลากลับไปหนึ่งปีของพวกเขาทั้งสิบคนได้ ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง MBC on air อี พี แรกในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้แล้วค่ะ ปอลอนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนแข็งแรงและปลอดภัยนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ